คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16สิงหา64นะครับแม่นมากขั้นเทพนะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับเลขเด่นนะครับให้หลัก4นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4เลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ40 42 44 46 48 40 42 44 46 48นะครับแม่นมากขั้นเทพนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับกำนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม16สิงหา64นี้นะครับ งวดวันที่16สิงหา64นะครับหวยทรัพย์เศรษฐีนะครับหวยทรัพย์เศรษฐีนะครับให้มานะครับ03 05 06 07 35 36 37 56 57 67นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยทรัพย์เศรษฐีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่16สิงหา64นะครับ เฒ่าชูชกนะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลัก6นะครับบนนะครับเด่น6วิ่ง6ลูด6เลยนะครับบนนะครับ4 3 6 8 5 6 4 3 6 8 5 6 2ตัวนะครับ3 6 5 6 7 6 8 6 3 6 5 6 7 6 8 6นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเฒ่าชูชกนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกทุกท่านนะครับงวดนี้นะครับเฮงๆรวยๆกราบสวัสดีครับ